มันขวาง มันเดมือบ่ได้ได้นี่
อืม
โอ้ใจเย็นๆโอ้ย
อย่าว่ากำไรของกับขนฉีตะแล่เด้อ โอ้ยเนาะ ให้ยุขนฉีตะแล่
โอ้จนขาด
เป็นแต่แล้วง่ายบ่สู
เบิกเบิกเบิกกูเฮ็ดเองก็ได้ จะเป็นบ่มีสติครับเนาะ
เสีย แล้วไป
แป๊บนึง
ก็โดนแท้
ซ้ำตุลำโพงอะล่ะ
ให้หนูซอยว่าพี่
โอ้ย เนี่ยสิไปซอยเขาอยู่จากของเถ่าไปแห้งแล้วว่าตั้งกับพ่อเยเสียสีลุง
โอ้ยนอนจะสิกับเพชร <laughs> ขาดมุนเมื่อละบัดนี้
นี่ ขาดพูดบัดนึง
ที่ประกาศขายต่อมืออื่นนี่ละสุดเพชร
จักไผสิซื้อตั้งว่าแสนสอง
ว่าจะไหนล่ะ นมยิง
ไอ้ดมยิงจากไหนก็ละเรือง
เจ๊สมใส
สมสาย
สมชาย ใส่ละสาวงามตาเทวงามงามมันนะ
กันนี่เดนี่เดค่ะเสีย ฟังดู
โอ้
ใส่สุดสีขาวหลังช่องย่องใหญ่
โอ้ปาด
เหมือนยายบัวตอนถึงน้ำเลยเลย
โอ้ย
อยากไปหนีเบิดกันเดี๋ยวนี้
สำบายดีสาวงามตาอ่อนอุราฟ้าสวรรค์
พอสายบัว
อายผู้โสดอ่อยต่อยสาวสำน้อยกระบอมี เจ้าผู้แก้มต่างลางอยากชวนนางมาเป็นครู
เกี่ยวสาว
แก้มก็เห็ดตูหลู อายก็เป็นปลายลายสมกันให้ทนอนาง ถ้าหากว่า เสียกำพ้นนะได้กับสาวงามตาในมือนี้สาวงามตาในเสียกำพ้นมีความสุขใดอยากได้หยังเสียจะหายเธอทุกสิ่งทุกอย่างเลยล่ะสาวงามตา
นั่นเลยครับเสีย
อีอย่างนับแน่
สีงามตาไหมลูกพี่
เฮ้ย
อยากมาหนีเบิดกันนะเดี๋ยวนี้
มึงมาฆ่านี่ไหม
เอาลูกพี่เอาที่สองก็ได้เอา
มันเป็นหยังดอกอาย
หยุดเดี๋ยวนี้นะเสียคำพุน
อ้าว เฮ้ย
มึงเป็นไผมาซี่นาซี่ตากูเดี๋ยว
นี่บ่ งานที่มึงใส่พวกกูทำ
ตาทำนั้นเป็นไผวะ
พวกกูมีเกียรติมีศักดิ์ศรี บ่ลดโตไปเห็นงานแบบนี้ดอกเว้ย และที่สำคัญ มึง
ใจเย็นนะเด้ออาย
อย่ามาอยู่กับเมียกู
ทำตาเบาๆใจเย็นๆ
อันยอมบ่ได้ดอกงามตา
ถ้ากูเกิดได้ไงมา บอกเคยมีไผมาซี่นาดักกูตอนโตๆปานนี้จะเถื่อ และที่สำคัญ มึงกล้าดีจังไหน มึงกล้าดีจังไหนมาถีบกู
โอ้ยเขา
เขา
สุก เขาสุกซื่อๆไม่ลูกพี่
เบาๆด้วย
เอากูคือฟงไก่เถอะ
กินเหล้าไหลขาลอย
ไอ้ แต่ซุ่มอยู่หนาหันกินไรก็ขู่ยังบ่ลอยตัว
ลอยเข้ามันลอย ถอนเขียวมันหันเปียง
ป้าที่โทษบางนาจืดมึงมาอ่านสามหาวกูก็เสียกับผลผู้ที่มีอิทธิพลล้น คนจนๆจะมือนี่บุญบ่มีสัมมาวัดหวังสิเข้ามากัด
ต่อไปเลยใจได้อาย
โตของมึงต้องถือค้อนสั่งบอนหอนหาความตายเถอะ
เออจะ ตีกันแล้ว
อุ้ยเรื่องตีคนนี่ลูกพี่เขาเนี่ยกูบอกเลยเบิร์ดร้อยเอ็ดมาใส่เดียวกับลูก
โอ๊ยเจ็บอะไร
โอ้ย
โอ้ยเจ้าของเป็นตัวโกงสิว่าอสอบซ่อมหาจะแตกอย่าง
จะปังได้บ่อาย
หาขัวมึงเลย
เป็นดอกน้ำตา
ใคร
หยังพี่
เอื่อยลืมข้าว
พูดเอีย
โอ้ยเย่ครับ
กลัวไม่เล่นเรื่องอรชรนี่ฮะ
เอียมื่อนี้บ่ได้เรียนเลี้ยงอรซ้อน เจ้าจะเป็นบ้าปานนั้นเจ้าบ่แม่นเอียอรซ้อน
ความโมโหสุสิกัน มึงบังอาจมาสามหาวบักคมสันตาขาวกูบ่ยอมในวันนี้ ศักดิ์ศรีกูสูงเพียงฟ้ามึงยันกูห่วงเมียใส มึงก็หูอยู่แก่ใจ บาขาลายแห่งนี้มาแล้วต้องเห็นงาน
ความหักเมีย กูบ่ยาน
มึงหักไรบ่เมียมึงมาดิ
บ่เป็นหยังดอกอาย
ใจเย็นๆครับเสีย เดี๋ยวน้องจะบอกซ้ำเบาๆครับเสียเบาๆครับ
บ่เลือกว่าระดับใด แม่นผู้ใดสิไปคิด ว่าเหตุงานหนอแนวนี้
ปาดคนจะได้มาผิวพรรณดีแท้ๆดิแม่
อาเวจีของแท้ อบายภูมิสั้นต่ำ บ่ยันบาปบ่ยันกรรม การกระทำชั่วสาคือการฆ่าสวัสดิกา
หมอนี่มันคือปากดีแต่ว่าเฮ้ย
ร
น้ำตาตกขมาคา
ตา
หัวใจสั่นควันหา
บ่ต้องตกอกตกใจไปดอกแม่หนู
นี่งานขายประเวณีลูกผู้หญิงถูกลวงหลอก
บ่ได้ลวงหล่อมาได้ล่ะ
พอกันที่บ่ทำแล้ว สิขึ้นเมื่อบ้านเขา
หยุด
ทำต่ออยากกลับบ้านนะ ปล่อย
มึงมานี่
บ่เอาเงินแบบนี้อย่ามาไกลกะสางตา
คันได้ล่องคือสิยามขอถามแน่สิเอาไผหรือสิกลับขึ้นไปทุกน้ำหัวบอกคนนี้ มาเอาดีกับพี่เสียสิพารวยมีรถขี่ สี่พา สี่พา
ปล่อยเมียกู
โอ้ยมัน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 
ตา ปั้นเต้าแม่
สี่มีแห้งตัวน้องลา สิพา น้อง ขึ้นสวรรค์
สวรรค์
งามตาเอ่ย สาวงามตาเอ้ยเราขอถามเธอประโยคเดียวเท่านั้นระวังเสียกับคน คนที่สามารถให้เธอได้ทุกสิ่งทุกอย่าง บอกว่าที่เป็นแก้วแหวนเงินทอง เพชรพลอยยศถาบรรดาศักดิ์ ต่างจากผัวของเธอ ไร้ซึ่งอนาคต คนทุกๆอย่างๆการศึกษาต่ำต้อยความละน้อยนะบ่มี ถ้าหากไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมันได้ มันคงบ่ดันดนพาเธอ เขามาเหตุการณ์เหตุงาน ยุบบาขาลายให้นี่ดอกเว้ย ลองเลือกมาดูสาวงามตา
เรียกลูกพี่แน่นอน
ถึงงามตาสิจน แต่ก็บ่ยอมขายโตเด็ดขาด